ถนนดอกไม้และสายน้ำจังหวัดอุบลราชธานีครับผมอยู่ทุ่งศรีเมืองนะครับมื้อนี้สงกรานต์มื้อแรกวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมสิพามาชมบรรยากาศการเล่นน้ำถนนสายน้ำกันเลยครับผม ไปกันเลยย่างเข้ามาที่แรกครับผมก็จะเป็นซุ้มดอกไม้ครับผมคนก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเย็นดีครับเข้ามานี่บริเวณแถวนี้เย็นช่ำชุ่มเชื่อนเวลาอุ้ยน้ำเด็กเด็กเด็กหน่อยผู้บ่าวผู้สาวเต็มอยู่พี่น้องเลยคนเด็กหน่อยตีลังกาทวนเลยหรอ <laughs> เบิ่งเอาบรรยากาศคนพาลูกพาหลานมาเล่นพี่น้องเอ้ยให้กับฝนใหญ่มาเล่นตากแดดแต่ว่ามีน้ำหอบลูกจูงหลานมาเออเอาคักๆเอาให้สะใจไปเลยเออผู้นอนเกือกเอากับเมียบัดตานี้ <laughs> นอนแซ่เลยคักไหล <laughs> ก็ขออภัยพี่น้องป้องไปเฮาเลยครับใส่เสียงพากเอาใส่เสียงสดบ่ได้ครับเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงญาติไปติดลิขสิทธิ์เพิ่นก็เลยเอามาพากเอาย่างออกมาแล้วครับด้านนอกจะพาไปเบิ่งด้านข้างแล้วก็มองเพิ่นสูบน้ำขึ้นมานะครับอุ้ยผู้สาวผู้สาวผู้สาววิว <laughs> โอ้ยฮะนี่นะครับมองเพิ่นสูบน้ำขึ้นมาเลยครับสูบขึ้นมาจากแม่น้ำมูลน้ำหมุนเวียนตลอดครับผมบ่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดใส่ได้อยู่ครับนี่นะครับมองเพิ่นสูบน้ำมาเป็นเครื่องสูบปั๊มน้ำอันบักใหญ่สี่เครื่องบ่นี่ก็เป็นจุดเด่นน้ำอีกจุดหนึ่งครับของจังหวัดอุบลราชธานีหม่องเที่ยวหม่องเล่นบ่จักอึดจักอยากครับผมใกล้หม่องไหนก็มาหม่องหันเด้อครับพี่น้องป้องไปเฮามาม่วนๆน้ำกันปีละเทื่อครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณหลายๆครับโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ